พี่น้องเพื่อนเพื่อนท่านใดที่เห็นความผิดพลาดในการสอนท่านสามารถตักเตือนได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยจ้า
เลคันทีนุลแชนแนลเพนเลคันทั่วไป มอสำหรับผู้ชมทุกวัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ولولا أنه سبحانه جعل في قلوب عباده من القوة على حمله ما جعله ولولا วาวตัวนั้นวาวอิสตินาฟเริ่มต้นประโยคใหม่ หนังสือเราก็จะย่อหน้าใหม่นะให้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นการเริ่มต้นประโยคใหม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> ย่อหน้าแรก และก็ย่อหน้าที่สองเขาได้พูดไปว่าก่อนที่เราจะอ่านอัลกุรอานเนี่ยสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งลำดับต้นๆเลยเราจะต้องมีจิตสำนึกว่าอัลกุรอานนั้นเป็นกะลามุร็อบบิลอาลามีน เป็นกะลามเป็นคำดำรัสของ พระเจ้าผู้ทรงดูแลบริหารจัดการโลก ทุกมิติ นะ จักรวาลนี้ทั้งหมด นะนั่นคือประการที่หนึ่ง และเขาก็อธิบายต่อไปว่า ระหว่างกะลามุลลอฮ์กับสิ่งที่เราอ่านออกมาเป็นเสียงเนี่ยมันคนละส่วนกัน นะ จบแค่นั้น ทีนี้ต่อ นะยังคงอยู่ในหัวข้อของการ ฟฎีละห์ของอัลกุรอานนะก็คือความประเสริฐของอัลกุรอานวะเลาลา เลาลาเนี่ยประกอบมาจากคำสองคำก็คือเลา ที่แปลว่าถ้าหากลาที่แปลว่าไม่มี เลาลาเนี่ยเขาเรียกฮารฟูอิมตินาอินลิวูจูดิน เป็นอักษรที่ปฏิเสธ การมีสิ่งหนึ่ง เพราะมี อีกสิ่งหนึ่ง นะเลาลา นะฮารฟูอิมตินาอิชัยอินลิวูจูดิฆอยริฮิห้ามมีสิ่งหนึ่ง นะห้ามหรือการปฏิเสธ การมีสิ่งหนึ่งเนื่องเพราะมีอีกสิ่งหนึ่ง นะแล้วมันก็เลาลาเนี่ยมันต้องการไปยังจาวาบนะ ต้องการไปยังจาวาบ ตัวอย่างที่เขายกส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเลาลานะ เช่นเลาลัลอักลู ละซาดัลญะฮลู หรือเลาลัลอิลมุ ละซาดัลญะฮลู หากไม่มีเรื่องของวิชาความรู้นะ ละซาดัลญะฮลูความโง่เขลามันก็จะมีอำนาจมันก็จะมามีบทบาท นะเป็นประโยคที่สื่อว่า ถ้าผู้รู้เนี่ยไม่แสดงออกบ้างนะ ไม่แสดงออกบ้างไม่แสดงบทบาทของตัวเอง นะไม่แสดงเนียมัตที่อัลลอฮ์ประทานให้สุดท้ายแล้วนะความไม่รู้หรือหมายถึงคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยมันก็จะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ มามีบทบาทดูถ้าสมมติพูดถึงเรื่องสังคมถ้าผู้รู้ไม่ใส่ใจกับการดูแลสังคมในที่สุดคนที่ไม่รู้ก็จะเข้ามาแทนที่มาเป็นผู้นำนั่นเอง นะก็ใช้เลาลาเลาลลอิลมุละซาดัลญะฮลู เลาลาอันนะฮูซุบฮานะฮูญะอะลาฟีกุลูบิอิบาดิฮิ หากว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ทำให้หัวใจของปวงบรรดาปวงบ่าวของพระองค์ บรรดาปวงบ่าวทั้งหลายของพระองค์ มีนัลกุวะมีกำลัง ความสามารถอะลาฮัมลิฮีในการแบกรับ นะในการแบกรับ มันในที่นี้หมายถึงอัลกุรอาน ถ้าอัลลอฮ์ไม่ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการแบกรับเอาอัลกุรอาน มาญะอะละฮู มาในที่นี้เป็นมานาฟีพระองค์ก็จะไม่ทำมัน เพราะพระองค์เนี่ยทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์นะ ไอ้กูวะที่นี่เนี่ย กูวะที่นี่ที่แปลว่ากำลังเนี่ยถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้หัวใจของบรรดาปวงบ่าวเนี่ยมันมีกำลังความสามารถในการแบกรับอัลกุรอานเนี่ย นะ ในที่นี้ไอ้ความสามารถในการแบกรับอัลกุรอานเนี่ย มันมีหน้าที่ มันมีอะไรนะ มันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ไปดูนิดนึง เลียตะดับบารูฮู เพื่อที่พวกเขาเหล่านั้นหมายถึงอิบาดัลลอฮ์เพื่อที่ให้พวกบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยสามารถที่จะตะดับบุร มันหมายถึงตะดับบุรอัลกุรอาน สามารถที่จะใคร่ครวญอัลกุรอานได้ ถ้ามนุษย์ไม่ถูกทำให้มีกูวะห์ นะไม่มี พลังความสามารถ นะในการที่จะแบกรับเอาอัลกุรอานเนี่ย มาไว้ได้เนี่ย นะ อัลลอฮ์ก็จะไม่ทำมันอัลลอฮ์ก็คืออัลลอฮ์ก็จะไม่ทำกุรอานจะไม่ประทานอัลกุรอาน แต่พลังอันเนี้ยหมายถึงพลังที่ทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นมนุษย์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยนะสามารถที่จะตะดับบุรสามารถจะวิเคราะห์อัลกุรอาน นะ เพื่อ อะไรนะเพื่อหาความหมายที่ถูกต้องแท้จริงนะ จากอัลกุรอานได้วะลิยะตะบิรูบิฮีและเพื่อที่จะได้ถอดบทเรียน จากอัลกุรอานได้ วะลิยะตะซักกะรูมาฟีฮีและเพื่อที่จะได้กระตุ้นเตือนสิ่งที่มีอยู่ในมันสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานได้ อันได้แก่อะไรล่ะสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานมินในที่นี้มินบายานียะ อันได้แก่ตออาติฮีการตออัตวะอิบาดะติฮีการอิบาดัต ต่อพระองค์อัลลอฮ์ นะ การตออัตก็หมายถึงการ ตออัตนี่คืออะไรตออัต ปฏิบัติ นะปฏิบัติตามคำสั่งโดย ด้วยความสมัครใจนะ มุวาฟะกะตุลอัมริตออันก็คือปฏิบัติตามคำสั่งด้วยความสมัครใจ เขาให้คำอธิบายเพิ่มเติมว่าฟิอลุลมะมูรอตก็คือการทำตามคำสั่งว่าเรานัดบันถึงแม้คำสั่งนั้นจะไม่เด็ดขาดก็ตาม นัดบันเนี่ยคือของสุนัต เราบอกเราตออัตต่อรอซูล ของรอซูลใช้เราทำหมด และของรอซูลที่ไม่ได้ใช้แต่ก็สนับสนุนให้เราทำเช่นเดียวกันเราก็ทำเช่นเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าตออัต นะ วะอิบาดะติฮีและอิบาดัต นะสิ่งเพื่ออัลกุรอานเนี่ย ถูกประทานลงมาโดยในนั้นเนี่ยในอัลกุรอานเนี่ยมันก็มีอะไรนะมันมีเรื่องของคำตออัตเรื่องของอิบาดัตอิบาดัตคืออะไร อิบาดัตเนี่ย มันมีตารีฟอยู่ มากมายนะ แต่ตารีฟที่ครอบคลุมมากที่สุดเขาบอกว่าอิสมุนจามิอุลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮ์วะยัรฎอฮุ ก็คือเป็น ชื่อหนึ่ง ที่รวบรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ตะอาลา รักและพึง พอพระทัย มินัลอักวานอันได้แก่คำพูดวัลอามาลบาตินีวัลอามาลิลบาตินะและ อามันภายในวะซอฮิรอและอามันภายนอก นะ ก็คือ อิบาดะห์หมายถึงคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่อัลลอฮ์ตะอาลา พึงพอพระทัย ที่อัลลอฮ์ตะอาลาชอบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือเรื่องของการกระทำก็ตาม นะการกระทำที่อัลลอฮ์ตะอาลารักเนี่ย นะนั่นแหละเขาเรียกว่าอิบาดะห์ นะ และมีอะไรอีกในอัลกุรอานวะอะดาอิฮุกูกิฮีวะฟะรออิดิฮีอัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยรู้นะ ทำให้เราเนี่ยเกิดการตออัต ทำอิบาดัต แล้วก็อะดาอิฮุกูกีปฏิบัติตามหน้าที่นะภาระ ปฏิบัติตามอะไรนะ ตามหน้าที่นั่นแหละวะฟะรออิดีฮีนะเช่นเดียวกันก็คือตามหน้าที่ ลาดออุฟัต ลาดออุฟัตเนี่ยเป็นคำตอบให้กับลาลาอันนะฮูซุบฮานะฮูจะอะลาฟีกุลูบิอิบาดีมินัลกุวะหมายความว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่สร้างให้ในหัวใจของมนุษย์เนี่ยมีพลังความสามารถที่จะแบกรับเอาอัลกุรอานแล้วก็ลาดออุฟัตแน่นอนหัวใจของเรามันก็จะอ่อนแอ ถ้ามันไม่มีกุวะไม่มีกำลังหัวใจของเรามันก็จะอ่อนแอวะลาตะดักกัตและมันก็จะแหลกละเอียดเลย เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานให้แต่ในร่างในหัวใจของเราเนี่ยมันไม่มีกุวะมันไม่มีพลังที่จะแบกรับอัลกุรอานได้หัวใจของเรามันจะแตกเลยนะกุรอาน ประทานลงมานี่แตกเลยบิซิกอลีฮีเนื่องจากความหนักแน่นของมันเนื่องจากความหนักของอัลกุรอาน เอาละตะดะดะอัตละฮู นะหรือไม่ก็คือมันจะโดนทำลาย วะอันนาตุตีกูฮูและอย่างไรกันที่มันมีความสามารถต่ออัลกุรอาน หัวใจของเราเนี่ย แล้วอย่างไรกันนะตอนเนี้ย นะที่มัน อะไรนะที่มันจะแบกรับเอาที่มันจะ อะไรนะ และอย่างไรกัน ตุตีกูฮูเนี่ย นะ ที่หัวใจของเราเนี่ยมันมีความสามารถมันมีกู้วะที่จะแบกรับอัลกุรอาน วะฮุวะยะกูลู ในสภาพที่อัลลอฮ์วะฮุวะยะกูลูตะอาลาจัดดูฮูวะกอลูฮุลฮักในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทรงตรัสไว้นะซึ่งเป็นคำดำรัสอันแท้จริงตรัสไว้ว่าอย่างไรเราอันซันนาฮาดัลกุรอานะอะลาญะบะลิลละรออัยตะฮูคอชิอันมุตะซัดดิอันมินคอชยะติลละ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเราอันซัลนาฮาดัลกุรอานะอะลาญะบะลินหากว่าเรา ได้ประทานอัลกุรอานนี้อะลาญะบะลินแก่ภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาลูกหนึ่งในโลกของเราเนี่ย ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาลงมาให้กับภูเขาลูกนั้นนะละรอไอตะฮูคอชิอันแน่นอน เราจะเห็นว่ามันหมายถึงภูเขาเนี่ยคอชิอันจะน้อมรับ นะน้อมรับ ตรงเนี้ยพูดถึงเกียรติของอัลกุรอานนะ พูดถึงฟาดีละห์ความประเสริฐคุณค่าของอัลกุรอาน ที่สูงส่งมากถึงขนาดว่าภูเขาที่เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าอัลลอฮ์ลงกุรอานให้มันปฏิบัติตามอัลกุรอานแล้วอ่ะมันก็จะน้อมรับ นะปฏิบัติตามข้อเชียนแต่มุตะซอดดิอันแต่มันจะแตกกระจาย แตกกระจายเพราะอะไรล่ะมินคอชยะติลลาเพราะความกลัวต่ออัลลอฮ์ นะเพราะความกลัวต่ออัลลอฮ์ สุเราะห์อัลฮัชรอายะห์ที่21ฟะไอนะกุวะตุลกุลูบิมินกุวะติลจิบาลีดังนั้น ที่ไหนกันอีกเล่าที่กำลัง ความสามารถของบรรดาหัวใจ นะ หมายความว่าจะอย่างไรกันอีกเล่าที่ความสามารถ กำลังความสามารถของหัวใจเมื่อเทียบกับความสามารถของภูเขา หมายความว่าเขากำลังจะบอกว่า หัวใจของเราเนี่ยเล็กกว่าภูเขาถ้าเทียบกับขนาดถ้าเทียบขนาดนะระหว่างกันนะ แต่หัวใจของเราเนี่ยมันมีกู้วะในขณะที่ภูเขาไม่มีกู้วะกู้วะพละหมายถึงพละกำลัง พละกำลังอะไรพละกำลังในการที่จะแบกรับเอากุรอานเข้ามา
มันเหมือนกับจะถามว่า จะมีหัวใจอันไหนอีกล่ะที่จะแข็งแกร่งไปกว่าภูเขา
ใช่ใช่ ก็หัวใจของบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยแหละนะ วะลากินอัลลอฮะตะอาลารซะกะอิบาดะฮูมินัลกุวะติแต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงประทาน เป็นปัจจัยยังชีพให้แก่บ่าวของพระองค์นะมินัลกุวะนั่นในที่นี้ก็หมายถึงกุวะอัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานกุวะเนี่ย นะให้กับบ่าวของพระองค์นะเพื่อเป็นปัจจัยยังชีพคือปัจจัยในการที่จะอะลาฮัมลิฮีในการที่จะแบกรับเอาอัลกุรอานมาชาอาตามที่พระองค์ทรงประสงค์ อายะรุซุกะฮุมนะพระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้มันเป็นริสกีแก่พวกเขาเหล่านั้นฟัดลันมินฮูเป็นความโปรดปราน จากพระองค์วะเราะห์มะตันและเป็นความเมตตาจากพระองค์
เอา ใส่ซิมได้ของผมเอาใส่ซิมได้ใช้ได้เลย
ข้อคิดจากอายะห์นี้นะ ที่เบซาคิดได้เนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันสองด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเปรียบเทียบ เปรียบเทียบ พละกำลัง ของหัวใจมนุษย์กับพละกำลังของภูเขาภูเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่โต ดูเหมือนมีกำลังมีแรงต้านนะ มีแรงต้านต่างๆนานามันก็มีแรงของมันเองระดับหนึ่ง นะแต่ในความเข้าใจของโดยทั่วๆไปคือมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่อย่าลืมนะว่าอัลกุรอานเนี่ย บ่งบอกนะ บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีชีวิตแต่เป็นชีวิตในรูปแบบของมัน นะ ภาษาอาหรับเขาเรียกว่าพวกนี้เป็นพวกญะมาดไม่คือสิ่งเป็นวัตถุเป็นสสารที่ไม่มีชีวิต นะแต่สำหรับภาษาของอัลกุรอานเนี่ย ก็จะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีชีวิตมันมีจิตใจของมัน ด้วยเหตุนี้เองในอัลกุรอานเนี่ย จึงหลายที่นะบอกว่า อะไร ในสุเราะห์อิสรอ ในสุเราะห์อิสรอบอกว่าตุซับบิฮุละฮุสสมาวาตุสซับอุวัลอัรดุวะมันฟีฮินนะวะอินมินชัยอินอิลลายุซับบิฮุบิฮัมดิ อัสสมาวาตุซับอูเนี่ยฟ้าทั้งเจ็ดเนี่ย ตุซับบิฮุละฮู สรรเสริญ ให้กับอัลลอฮ์ สรรเสริญให้กับอัลลอฮ์ นั่นคือชีวิตของมัน มันถึงแสดงการสรรเสริญออกมาอย่างนั้น ไม่เพียงแต่ชั้นฟ้าทั้งเจ็ดนะที่เราดูในภาษาอัลกุรอานเนี่ยที่เราดูว่าอัลกุรอานกำลังสื่อสารว่ามันก็มีชีวิตของมันวัลอัรดูแผ่นดินก็เหมือนกันก็ทำหน้าที่สรรเสริญให้กับอัลลอฮ์วะมังฟีฮินนะและทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในฟ้าและแผ่นดินก็สรรเสริญอัลลอฮ์ วะอิมมีชัยและไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยที่มีขึ้นมาเนี่ยอิลลายุซับบิฮุบิฮัมดิเว้นแต่สิ่งเหล่านั้นมันจะสรรเสริญให้กับอัลลอฮ์ แสดงว่ามันมีชีวิตของมันและอัลลอฮ์กำลังจะฉายภาพให้เราเห็นว่า และถ้าภูเขาอ่ะมันได้รับการประทานอัลกุรอานให้กับมันนะให้เป็นอะไรนะให้เป็น คัมภีร์สำหรับมันนะได้ใช้นะ มันจะยอมรับคอเชียนก็คือมันจะยอมรับตรงนี้อัลลอฮ์จะสะท้อนว่าแล้วมนุษย์ล่ะอัลลอฮ์ประทานให้ คอเชียสักกี่คนเราเนี่ยคอเชียหรือเปล่า นะ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ภูเขาเนี่ยถ้ามันรับมา ถ้าอัลลอฮ์ประทานให้มันแล้วมันรับเอานะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะระเบิด นะแต่หัวใจของเรารับมาไม่ระเบิดนั่นหมายความว่า หัวใจของเราสามารถที่จะแบกรับเอาคำกะลามุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์ได้ นั่นก็คือความ พละกำลังนะที่อัลลอฮ์ให้และถือเป็นริสกีจากพระองค์แสดงว่าพระองค์เนี่ยเมตตาละนะ มุศอนนิฟนะจึงได้บอกว่าฟัตลันมินฮุวะเราะห์มะตัน หมดแค่นั้นนี่คือ อายะห์อัลกุรอานที่สื่อถึงความประเสริฐ ของตัวมันเองหมายถึงสื่อถึงความประเสริฐของอัลกุรอาน วะอัมมามาจามินัลอาซารีฟีฮาซัลบาบี อันหนึ่งส่วนสิ่งที่เป็นรายงานมาเกี่ยว ที่อธิบาย เกี่ยวกับเรื่องในบทนี้นะก็คือเรื่องฟะฎออิลกุรอานเนี่ย มีหะดีษใดบ้างไปดู ฟะอาวลุซาลิกะ นะ หะดีษแรกมาคอรจะฮุตติรมิซียู ท่านอิหม่ามติรมิซี ได้บันทึกลงไปในจามีอะหรือในหนังสือหะดีษของท่านนะหะดีษนี้ว่าไงหะดีษแรกเลยที่มุศอนนิฟได้หยิบยกเอามาก็คืออันอบีซะอีด นะรีวายะห์จากอบีซะอีด ไม่ได้หมายความว่าท่านอิหม่ามติรมิซีเนี่ยเอามาจากอบีซะอีดนะหมายความว่าสายรายงานของเขาเนี่ย ไปสุดที่อบีซะอีดไปถึงอบีซะอีดซึ่งเป็นซอฮาบะห์นะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลาเขาได้เล่าว่ากอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูได้กล่าวว่ายะกูลุร็อบบุตะบาระกะวะตะอาลา อัลลอฮ์ผู้ทรงจำเริญ อัลลอฮ์ผู้ทรงมหาจำเริญและผู้ทรงสูงส่งยิ่ง ได้ตรัสว่า นะตรงนี้เขาเรียกหะดีษอะไรนะ
กุซี
หะดีษกุดซี ตรัสว่าอย่างไร มันชะกะละฮูกิรออะตุลกุรอานีอันมัสอะละตี บุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาสาละวนจดจ่อ นะ ที่การอ่านอัลกุรอานของเขาเนี่ย นะที่เขา
ในนี้มีในตาเลยมีแปลอยู่ ได้แปลว่าใครที่ มัวแต่ยุ่งอยู่กับการอ่านกุรอานจนไม่มีเวลาจนมันไม่มีเวลาขอกับฉันน่ะ
ขอไม่มีเวลาดอ นะอันมัสอะละตีไม่มีเวลา ที่จะสาละวนกับการขอต่อฉันหมายถึงขอต่ออัลลอฮ์
ไม่ทราบลองแปลตรงนั้นหมายที่ให้มัน
นะ มันชะกะละฮูกิรออะตุลกุรอานอันมัสอะละตีบุคคลใดก็แล้วแต่ ที่การอ่านอัลกุรอานของเขาเนี่ยมันติดพันอยู่กับตัวของเขาของคนคนนั้น ติดพันจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาอันมัสอะละตีเนี่ยหมายความว่า ไม่มีเวลาที่จะขอกับฉัน อ่านอย่างเดียวเลยกุรอานเนี่ยอ่านอย่างเดียวเลย อ่านเป็นจำนวนมากๆนะ อะตอยตู อะตอยตู นะอัลลอฮ์บอกว่าข้าจะให้ฉันจะให้อัฟดอลมาอุตียะ นะ ให้เนี่ยสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ถูกให้ อัสซาอิลีนแก่คนที่ขอ ใครที่ขอ ใครที่ขอนะ คนทั่วไปที่ขอเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้ใช่ไหม แต่คนที่ไม่ได้ขอไม่เพราะไม่มีเวลาจะขอแล้วเวลาเขาไปไหนเวลาเขาหมดไปกับการอ่านกุรอาน นะอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้เหมือนกัน และดีกว่าคนที่ขอซะอีก ตรงเนี้ยหะดีษเนี่ย ในสมัยของท่านอิหม่ามติรมิซีเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยถือเป็นหะดีษในระดับที่ดีนะ แต่ว่านักวิชาการยุคหลังๆเนี่ยเขาจะบอกว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษที่ค่อนข้างจะดออีฟ แต่ก็อย่าลืมว่าหะดีษดออีฟเนี่ย มันสามารถที่จะไต่ระดับขึ้นมาเป็นฮัสซัน และเมื่อมันไต่ขึ้นมาเป็นฮัสซันแล้วเนี่ยจากฮัสซันบางทีก็สามารถที่จะไต่ขึ้นไปเป็นหะดีษซอฮีฮ์ได้ นะ กอละในที่นี้หมายถึงอิหม่ามติรมิซีนะได้กล่าวว่าไง กอละในที่นี้หมายถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่าอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวต่อไปว่า วะฟัดลุกะลามิลลาฮิอะลาซาอิริลกะลามีและความประเสริฐของกะลามุลลอฮ์ของคำดำรัสของอัลลอฮ์นั้นมันเหนือกว่าซาอิริลกะลามีเหนือกว่า คำพูดทั่วๆไปของคำพูดทั่วๆไป คือพูดง่ายๆว่าจะเทียบกันไม่ได้เอาคำพูดของ คนที่ว่า มีวาทศิลป์ ดีที่สุดเก่งในการพูดมากที่สุดจะมาเทียบกับคำดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้หา จะมาเทียบกันไม่ได้ ถ้าจะเทียบกะลามุลลอฮ์กับคำพูดของคนทั่วไปนะกับฟัดลิลลาฮิอะลาคอลกี คำตอบก็คือก็เหมือนกับความประเสริฐของอัลลอฮ์เหนือบรรดามัคโลกหรือสรรพสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมด ก็คือเทียบกันไม่ได้นั่นเอง กอละฮาซาหะดีซุนฮะซะนุนกอรีบุน ท่านอิหม่ามติรมิซีบอกว่าฮาซาหะดีซุนนี่คือหะดีษฮะซานุนเป็นหะดีษฮะซันนะ กอรีบุน แต่มีลักษณะเป็นกอรีบหมายความว่าในบางสายรายงานมันมีหลายสายรายงานที่รายงานหะดีษในลักษณะนี้แต่มีสายรายงานหนึ่ง ที่มันอ่อน นะ เขาจึงเรียกว่าฮัสซันกอรีบุน วะรอวาอบูมุฮัมมัด อัดดาริมียุ อัสสมารกันดียุ ท่านอบูมุฮัมมัดอัดดาริมีอัสสมารกันดีได้รายงาน ได้บอกเล่านะฟีมุสนาดีฮีในมุสนัดของเขา ในหนังสือหะดีษนั่นแหละ หนังสือหะดีษเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกอะบางทีเรียกมุสนัดบางทีเรียกสุนัน นะอันอับดิลละห์ เอามาจากอับดิลละห์หะดีษที่ว่าต่อไปนี้เนี่ย นะรายงานมาจากอับดุลลอฮ์ กอละเขากล่าวว่า อัสซับอุตตุวลุมิสลุตเตารอ เจ็ดซูเราะห์ที่ยาว มิสลุตเตารอ เปรียบได้ดังกับเตารอ เปรียบได้ดังกับคัมภีร์โตราเตารอ นะเ
สุเราะห์ฟาติฮะห์
จ็ดซูเราะห์ที่ยาวนะ
สุเราะห์ฟาติฮะห์
ฮะ
ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ อ๋อมันจะมีชื่อมันอยู่ที่เคยดู
มันจะมีการ
อาลีอิมรอนอาลีอิมรอนบะเกาะเราะห์
บะเกาะเราะห์เตาบะห์
อาลีอิมรอนตอบรับเนี่ยใช่
นะ อะไรพวกเนี้ยนะ บางทัศนะเขาก็นับบักเราะห์อาลีอิมรอนวันนิซาวัลมาอิดะห์วัลอาราฟ วัลอันอาม
เนี่ยมีบอกนะว่ามีอูน่ะก็มันจะเป็นสุเราะห์หนึ่ง
ยูนุส อ่ะเปรียบเสมือนกับเตารอ วัลมีอูนะมิสลุลอินจีน ส่วนซูเราะห์มิอูนมาจากมีอะห์ที่แปลประมาณ100อายะห์หรือมากกว่า100อายะห์นะ มิสลุลอินจีนก็เหมือนกับอินจีนหมายความว่าถ้าเราอ่านก็เหมือนกับเราอ่านอินจีน นะซูเราะห์ที่มีจำนวนมากกว่า100อายะห์ วัลมาซานีมิสลุซซะบูร เจ็ดอายะห์ที่อ่านซ้ำนะ ก็เหมือนกับซะบูร วะซาอิรุลกุรอาน บะดูแล้ว ซูเราะห์ที่เหลือหลังจากนั้นน่ะฟัดลุน มันก็มีความประเสริฐตามกันมา พูดง่ายๆแต่ละซูเราะห์เนี่ยมันก็จะมีคุณค่าแตกต่างกันนะ ลดหลั่นกันไปแตกต่างกัน ซุมมะกอละวะอุสนิดะอานิลฮาริซิวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม